การเป็นโค้ชที่ดีในโลกยุคใหม่ก็คือเขาบอกว่า ให้ killing your telling monster เวลาที่คุณคุยกับลูกน้องถ้าตอนนี้ที่คุณกำลังจะอ้าปากบอกโดยที่คุณยังไม่ได้ฟังลูกน้องฆ่ามันค่ะเหยียบมันให้แบนเลยค่ะ
ทำสำเร็จไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ บนโลกใบนี้ครับมีคนที่ตัดสินใจจะเป็นคนทำให้จนสำเร็จเนี่ย ผมว่ามีไม่ถึง 20%ของคนบนโลกใบนี้ ฉะนั้นถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้คุณจะเป็นมนุษย์ทองคำ นะครับมีแต่คนต้องการตัวคุณ
ถ้าให้พี่มองพี่บอก be insightful คืออันแรกเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นรู้เรื่องลูกค้า รู้เรื่องผลิตภัณฑ์ รู้เรื่องของธุรกิจ รู้เรื่องของสถานการณ์ รู้เรื่องคนของเรา เรารู้จักคนของเราดีแค่ไหน เรารู้ไหมว่าเขามี competency มากน้อยแค่ไหน เรารู้ไหมว่าเราจะต้องบริหารเขาอย่างไรนะคะ เรารู้ไหมคะว่าเขาชอบให้เราสอนอย่างไร เรารู้ไหมคะว่าเขาอยากเราหาให้เขาจัดการอย่างไร เรารู้ไหมคะว่าเขามี motivation อย่างไร เรารู้ไหมคะว่าเขามี pain อะไรหรือเปล่าตอนนี้ เขามีปัญหาส่วนตัวอะไรหรือเปล่า อันนี้คือ know know แล้วต้อง manage ค่ะ ไม่ใช่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เรารู้แล้วเราจัดการให้มันดีขึ้นอย่างไร นะคะเขาจะบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะต้อง be insightful คือไม่ใช่รู้แล้วปล่อย แต่รู้แล้วนำมากลั่นกรองนำมาตกผลึกนำมาคิดต่อนำมาสร้าง solution ใหม่ๆนำมาวางกลยุทธ์หรือนำมาแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นมิติของในกระบวนการที่พี่ยุพูดมานะคะ ตั้งแต่ลูกค้าคู่ค้าคู่แข่งคนของเราต่างๆ ขณะเดียวกันค่ะทำอย่างไรคะเมื่อเรารู้ลึกรู้จริง แล้วเราทำให้มันดียิ่งขึ้น เราเร่งกระบวนการทำให้เรา do more with less ได้อย่างไร อันนี้คือการที่เราจะเป็นคนที่สามารถสร้าง insightful ในองค์กรของเราได้ คิดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ คิด ahead of the game ไปเลยค่ะ ว่าลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเขาอยากได้อะไรจากเรา ตอนนี้มันมีอะไรเป็นเทรนด์ตอนนี้อะไรมันเป็น concern ของลูกค้าเราภายใต้บริบทของสิ่งที่ธนาคารจะอำนวยความสะดวกได้ รู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับลูกน้องของเราว่าตอนนี้เขามี concern อะไรเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ เสริมจากที่อาจารย์บีพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ เวลาที่ เราต้องการที่จะบริหาร นะคะ บริหารคนของเราเนี่ยพี่ชูคิดว่าการที่ผู้บริหารจะโค้ชน้องเนี่ย leader as a coach อะค่ะคุณทำอย่างไรในการที่คุณจะมีพฤติกรรมในการที่คุณจะมองเห็นสิ่งต่างได้มากขึ้น ประโยคนึงที่พี่ชูมักจะบอกกับผู้บริหารในยุคปัจจุบันนี้ก็คือ กรุณา ลดตั้งข้อสันนิษฐาน แต่จงเปลี่ยนเป็นการใช้ข้อสังเกตเป็นที่ตั้ง เพราะถ้าคุณตั้งข้อสันนิษฐาน หรือคุณมี assumption เบื้องต้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือคุณมีคำตอบเรียบร้อยแล้ว เพราะคุณ assume ไปเรียบร้อยแล้ว คุณใช้ background ของคุณเป็นที่ตั้ง คุณมีข้อสรุปอยู่ในใจแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ explore หรือคุณจะไม่ค้นหาข้อเท็จจริงอื่นใดเลย เพื่อที่จะช่วยให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้น lower assumption Increasing นะคะ observation หรือข้อสังเกต เพื่อที่คุณจะได้ค้นหาต่อไปค่ะ ว่า root cause ที่แท้จริงคืออะไร ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคืออะไร วิธีการแก้ไขปัญหาทำอย่างไร จะขอตัวช่วยจากตรงไหน จะขอความเห็นอย่างไร เพราะเวลาคุณ explore ด้วย observation สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ คุณจะถามมากกว่าบอก แล้วหนึ่งในการเป็นโค้ชที่ดีในโลกยุคใหม่ก็คือเขาบอกว่า ให้ killing your telling monster ให้ฆ่าสัตว์ประหลาดที่ชอบพูดชอบบอกเหมือนที่อาจารย์บีเป็นนะคะสมัยก่อน killing your telling monster เวลาที่คุณคุยกับลูกน้อง ถ้าตอนที่คุณกำลังจะอ้าปากบอกโดยที่คุณยังไม่ได้ฟังลูกน้อง ฆ่ามันค่ะ เหยียบมันให้แบนเลยค่ะ ฟังให้เยอะค่ะ พระเจ้าให้เรามาหนึ่งปากสองหูค่ะ ส่วนใหญ่เราใช้ปากมากกว่าหู นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้คนเราจะได้ insight ที่มากขึ้น เราต้องได้ insight จากข้างนอกค่ะ ไม่ใช่เกิดจากพุทธิปัญญาของเรานั่งเทียนค่ะ นะคะ เราต้องได้จาก external เข้ามาในแต่ละซอสเพราะนี่คือ way ที่เราจะ optimize หรือจะ accelerate insightful ของเรา
ขอเสริมพี่ชูแบบนี้ครับว่าเราทำไมเราจะเข้าใจ Insight ลูกค้ามากขึ้นผมแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ รู้นอกองค์กรกับรู้ในองค์กร การที่เราจะรู้นอกองค์กร รู้ลูกค้ารู้ stakeholder อย่างที่พี่ชูบอกนะครับ อันดับแรกครับเราต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องได้ข้อมูลแบบที่เรียกว่า first hand information หลาย ๆ ครั้งผู้นำเราอยู่ในห้องแอร์แล้วเราก็ได้ฟัง second hand third hand information เขาว่ากันมาว่าแบบนี้ คุณว่าน้อง ๆ เราอย่างเช่น ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ตลาด วงการ training หลังโควิดเป็นยังไงบ้าง ถ้าวันๆผมเนี่ยนะผู้บริหารฟังจากเซลล์เสมอใช่ไหมครับเซลล์ก็มีทั้งเซลล์ใหม่มีเซลล์เก่า มีมุมมองมีการตีความของเขา กว่าเขาจะฟิลเตอร์มาถึงเรานะครับเขาจะ capture ได้ระดับหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่ไปเก็บ first hand information เราไปเจอลูกค้าโดยตรงนะครับทำให้เราสามารถได้ฟังมาจริง ๆ เราแน่นอนว่าเราเป็นรุ่นพี่เนี่ยเราจะมี capability ในการ active listening ที่ดีกว่า เราเข้าใจธุรกิจได้ดีกว่า และสิ่งสำคัญที่เรา เมื่อไหร่ที่เราไปทำ first hand information ครับ กิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะชวนพี่ๆทำคือการทำ follow up question ก็คือการถามเพิ่ม ลูกค้าเขาจะบอกว่าเอออย่างเช่นว่าเออตอนนี้องค์กรใช้สนใจเรื่อง AI มากเลยนะ เราทำ follow up หน่วยงานไหนบ้างครับที่ใช้ใช่ไหมหน่วยงานที่ไหนใช้แล้วหน่วยงาน IT และผู้บริหารล่ะครับ แล้วระดับ Manager ล่ะครับ ระดับ Operation นะครับใช้ไหม ปัจจุบันองค์กรใช้ AI แบบไหน บางที่ไม่ได้ใช้ Copilot บางที่ไม่ได้ใช้ของ Google บางที่มีการพัฒนา AI ของตัวเอง คุณว่า Information แบบนี้น้องๆจะ follow up หรือจะ probe ถามต่อจากเราได้ไหมครับ บางครั้งเขา เขาไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะโผบถามอะไรบางอย่าง ฉะนั้นการที่เราจะ be insightful นะครับ อันดับแรกเนี่ย ตัดสินใจว่าเอาตัวเราเองครับไปประสบการณ์กับ first hand information ให้ได้มากที่สุดสำหรับคนภายนอก ทีนี้พอเราได้กลับมาที่คนภายในละภายในองค์กรของเรา ผมอยากจะใช้คำของในหลวงรัชกาลที่ 9คือว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา พอเรารู้แล้วว่าลูกค้าภายนอกต้องการแบบนี้ แน่นอนครับภายในองค์กรเราจะต้องมีการประสานกับหน่วยงานอื่น แต่เดิม policy นี้มันทำไม่ได้ process นี้มันมีการติดขัด process นี้ต้องเซ็นเอกสาร5 5 5ลายเซ็นกว่าจะอนุมัติได้เงี้ยถ้าเราไม่เข้าใจว่าเออทำไมมันถึงแต่เดิมไม่ได้ล่ะนะครับพอเราเข้าใจเข้าถึงเราถึงจะสามารถพัฒนาหรือ optimize process ได้นะครับทำ process innovation ได้ ย้ำอีกครั้งคือข้างนอกเก็บ first hand information ให้ได้ เพราะคุณสามารถทำ fabrication ได้ พอเข้ามาถึงภายในมันติดขัดอะไรนะครับ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา รากของการทำสองอย่างนี้นะครับ กลับไปที่อันเดิมครับทำสำเร็จไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ นะครับ เพราะว่าถ้าแค่ทำให้เสร็จมันก็ทำตามระบบเดิม หลายคนก็บอกโหอาจารย์แต่ทำให้สำเร็จเนี่ยพูดมันง่ายนะ แต่ทำจริงๆเนี่ยโอ้โหจะมีเนื้องานที่ต้องไปประสานต้องไปนั่งคิดต่อคิดต่อยอดคิดใหม่อีกเยอะแยะ แล้วฉันจะได้ประโยชน์อะไร ผมบอกเลยว่า บนโลกใบนี้ครับมีคนที่ตัดสินใจจะเป็นคนทำให้จนสำเร็จเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง 20%ของคนบนโลกใบนี้ นะครับฉะนั้นถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้คุณจะเป็นมนุษย์ทองคำ นะครับมีแต่คนต้องการตัวคุณนะครับคือแบบว่าเพราะบนโลกใบนี้มันมีน้อยอะคนแบบนี้มัน very rare คุณจะเป็น talent ขององค์กร คุณจะเป็น high performer ขององค์กร เพราะว่าพอให้ mission อะไรคุณไปเนี่ย จะยากแค่ไหนคุณสามารถพลิกแพลงจนมันทำสำเร็จได้